แล้วนำรายได้ทุกบาททุกสตางค์ถวายหลวงปู่อีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญทองคำและเลขโค้ดเหรียญทองคำเหรียญนี้ เลขโค้ดคือ 1 6 8 เหรียญเดียว ขอขอเหรียญมาครับ
ทองคำแท้ 99.99
คือผู้สร้างเนี่ยครับเฮียบอยเป็นเจ้าของร้านทองคำจึงจำเป็นต้องใช้ทองคำแท้ทั้งหมดในการสร้างพระ เหรียญนี้นะครับเหรียญทองคำหลวงพ่อโสธรผมขออนุญาตประมูล เปิดในราคา 168 บาท เริ่มครับเมื่อกี้จบไปที่ 309,000ขอคนใส่ราคาครับ ถ้าไม่มีผมเอาเองนะฮะ
เดี๋ยว
หนึ่งหมื่นใส่ให้เลขสวยๆให้ผมหน่อย 16,800 บาท 20,000 บาทเฮียสมชาย เท่าไหร่
สามหมื่น
ชื่ออะไร
เควินครับ
สามหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นเฮียสมชายห้าหมื่นบาท มีมากกว่านี้ไหมครับ เหรียญทองคำเฮียบอยห้าหมื่นบาท
ร้อยห้าหมื่นไป
รับจากมือหลวงปู่เหมือนกัน และถวายหลวงปู่สร้างวัดเหมือนกันนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธร168 มีมากกว่า 50,000 บาทไหมครับ ขออนุญาตนับ 10 พี่น้องกาฬสินธุ์ครับ นี่คือตำนานสู่ตำนาน 50,000 บาท นับ 9 นับ 9 70,000 บาท
ได้เอาเลย
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ผม 70,000 บาท ออนไลน์มีไหมครับ
หนึ่งเก้า
100,000บาทออนไลน์ ออนไลน์ผมแล้วใคร คุณสลันทร100,000บาทออนไลน์ครับ คุณสลันทร100,000บาท ขออนุญาตนับแปดครับ มีมากกว่า100,000บาทไหม
แสนเก้าครับ
แสนเก้าใครครับ
แสนเก้าบาท
เก้าบาทเก้าบาท
แสนเก้าบาทเฮียสมชายอื้อหือเฉือนเก้าบาท
เทคนิค เทคนิค
เทคนิคเทคนิคแต่ได้แต่ได้
เทคนิคขั้นสูง
พี่สลันทรครับประมูลทับได้เลย นับ
จานจานจาน
8 นับ
จานสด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 
จานสดจานสด
7จานสดครับ หลวงปู่พระมหาศิลาจานสดบนเหรียญทองคำที่มีเลขโค้ด 168 เหรียญหลวงพ่อโสธรตำนานสู่ตำนาน นับ
สองแสน
200,000ใครครับ
คุณสรันทรมาหนึ่งแสนห้าร้อยบาท
คุณสลันทร1,500,000 บาท ใครครับ 200,000เฮียบอย 200,000 บาท ตอนนี้นะครับ ถวายหลวงปู่พระมหาศิลาทุกบาททุกสตางค์200,000 บาทนะครับ หน้าไลฟ์ตอนนี้นับ 6 นับ 5 นับ 4 มีมากกว่า 200,000ไหมครับเหรียญในตำนาน พี่น้อง
จานสดตรงนี้
พี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องแปดริ้วครับ นี่คือเหรียญในตำนาน และทุกบาททุกสตางค์คุณได้เหรียญทองคำกลับไปนะครับ
พี่สรันทรหน้างานสองแสนบาทนะครับพี่สรันทร
หลวงปู่ท่านเมตตาเจิมให้นะครับจานให้และคุณได้ร่วมบุญในการสร้างวัดกับหลวงปู่พระมหาศิลาครับ200,000บาท
ตอนนี้นะครับสองแสนบาทนะครับ
นับสาม
สองเดือนพี่สรันทรสองแสนกับห้าร้อยบาทครับ
สองแสนห้าร้อยบาทนี่นะฮะเป็นสักขีพยานครับ พี่สลันทร
จากออนไลน์ครับจากออนไลน์
สองแสนห้าร้อยบาท
สองแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเฮียสมชาย
เฮียสมชาย 2,999 บาทหลวงปู่หัวเราะ
สองแสนเก้าร้อยเก้า หัวเราะ
แม่มันเล่นมันเล่นหลักร้อยกันแล้วเลย
เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน
สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง
เลขสวยมากครับ 222,222 บาท
คุณอาจนันท์
คุณอัชนัน
สองหกตัวตอนนี้นะครับ ทางออนไลน์
ผมบอกเลย 2 6 ตัวนะครับ2 6 0 0 ตัว นับ 3 ใส่ไปได้เลยนะครับ ทุกบาททุกสตางค์มอบนะครับ ถวายแก่หลวงปู่นะครับ
สร้างวัดกัน
สร้างวัดนะครับสมบัติพุทธศาสนาร่วมกับหลวงปู่พระมหาศิลา
สร้างวัดนะโอเคสามสี่ห้าหก
ผมขนลุกครับ 222,222 บาท
บาทครับตอนนี้
นับ 3 นับ 2 นับ 1
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และกระซิบมา
ครับเดี๋ยวครับ
ของเข้าอายุหลวงปู่ครับสองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ
ตอนนี้นะครับ 222,000
สองแสนห้าพี่สรันทรจากบ้าน
สองแสนห้าพี่สันทรลูกเพจของผมครับสองแสนห้า
พี่สรันทรครับ
รักหลวงปู่ทั้งหมดนะครับสองล้านกว่าคนที่เป็นลูกเพจผมนะครับศรัทธาหลวงปู่ทั้งหมด และตอนนี้นะครับสองแสนห้าหมื่นบาท พี่สลันทรถ้าไม่มีผมขออนุญาตนับสามนับสอง
พี่สรันทรพี่สรันทรไปต่อ
และทุกบาททุกสตางค์ถวายหลวงปู่พระมหาศิลาสองแสนห้าหมื่นแปดสิบบาทสอง
พี่สรันทร
หนึ่ง
รวมรวมรวมสององค์เจ็ดแสน
เฮียสมชายนะครับ ลูกศิษย์ของท่านครูบาเนชาติ ขอสมทบและเป็นเจ้าภาพนะครับ ทั้งสององค์นี้ รวมทองคำและพระพุชา
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนบาทตบมือ สาธุครับ สาธุ สาธุครับ
ของใหญ่ของใหญ่
พระพุทธโสธรแห่งจังหวัดแปดริ้วนะครับ ที่มาร่วมงานบุญใหญ่ในวันนี้ร่วมกับสานุสิทธิ์ที่ธรรมอุทยานของหลวงปู่พระมหาศิลาครับ ขอให้นะครับที่เป็นเศรษฐีในชาตินี้ และเป็นเศรษฐีในทุกๆชาติไปครับเฮียสมชายตบมือ
จากเหนือสู่อีสานจากตำนานสู่ตำนาน
ตำนานครับ และนี่คือตำนานนะครับ หลวงปู่พระมหาศิลา หลวงพ่อโสธรนะครับ จากแปดริ้วสู่กาฬสินธุ์